House of Corrino จะเป็นนิยายเล่มที่ สาม ในภาค Prelude to Dune โดยจะเป็นภาคต่อของ House Harkonnen เรื่องราวนะผมมันจะเริ่มขึ้นที่สตีลเกาและนำทีมชาวฟรีเมนนะผมทำการบุกโจมตีซีดนาดิสซึ่งสถานที่แห่งนี้นะผมพบว่ามันนั้นไม่มีชาวฟรีเมนอยู่เลย แต่กลับกลายเป็นว่าสถานที่แห่งนี้นะผมมันนั้นเป็นที่ซ่อน spice ที่ผิดกฎหมายของตระกูลฮาคอนเนนหลังจากได้ยินข่าวเรื่องนี้เองผมทางเลียดคานนั้นจะได้เดินทางไปที่ดาวเคทันเพื่อเข้าเฝ้าองค์จักรพรรดิชัดดำโคลิโนที่ สี่ เพื่อที่จะรายงานเรื่องนี้ต่อเขา แต่ดูเหมือนกับว่าทางองค์จักรพรรดินะผมจะไม่ใส่ใจและนั้นนะผมทางเลียดคานนั้นจะได้ยืนยันได้เลยว่าองค์จักรพรรดินั้นไม่มีประสิทธิภาพในการบริหารงาน และเมื่อทำการเก็บข้อมูลข่าวกรองนี่เองครับผมชาวฟรีเมนคนหนึ่งที่มีชื่อว่าทูร็อกเขานั้นเป็นคนที่ทำงานในรบเก็บเกี่ยว spice ซึ่งครั้งหนึ่งนะครับผมเขานั้นเคยเผชิญหน้ากับหนอนทรายมาก่อน ในขณะที่มันนั้นกำลังเคลื่อนที่เข้ามา โดยทางรถขนส่ง spice นะครับผมอ้างว่าตัวเชื่อมยึดนั้นมีปัญหาจึงได้ทำการทิ้งลูกเรือแล้วผมได้ทำการยก spice ไป ซึ่งทูร็อกนะครับผมก็เป็นคนเดียวที่รอดชีวิตมาจากเหตุการณ์ในครั้งนั้น ด้วยเหตุนี้เองครับผมทาง spice ชุดนั้นนะครับผมได้ถูกบันทึกไปว่ามันนั้นได้สูญหาย แต่แท้จริงแล้วได้ถูกตระกูลฮาคอนแนนนั้นยักยอกไป โดยทั้ง สาม เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนี้ครับผมกลายเป็นฟางเส้นสุดท้ายที่ทำให้เลียดขาดนั้นทำการเรียกประชุมสภาทั้งหมดของชาวฟรีเมน ผู้นำจากร้อยๆซีทั่วทางอาราคิสและผมและมารวมตัวกัน โดยทางเลียดคานะผมได้เรียกร้องให้ชาวฟรีเมนทั้งหมดนั้นร่วมมือกันอย่างสามัคคีทำการปกป้องบ้านเกิดต่อสู้กับทางจักรวรรดิหลังจากการประชุมนี้ครับผมทางเลียดคานั้นก็ได้กลายเป็นผู้นำของชาวฟรีเมนทั้งหมดได้รับตำแหน่งที่เรียกว่าอาบูนาอีฟและเพื่อที่จะล้างแค้นให้แก่ทางโดมินิกเวอร์เนียสนี่เองครับผมทางสตีลกาและเลียคานั้นได้บุกไปที่บ้านของทางรอนโดโทซึ่งเป็นคนนะครับผมที่ทำการทรยศโดมินิกเวอร์เนียสก่อนหน้านี้ ซึ่งพวกเขานะผมก็ได้ทำการตัดลิ้นตัดหูตัดตา และทำการฟันมือของเขาให้ใช้ชีวิตอย่างทุกข์ทรมาน และในช่วงเวลานั้นเองครับผม The Spacing Guild นั้นบังคับให้ชาวฟรีเมนทำการจ่ายสินบนเพิ่มเติม ดังนั้นผมชาวฟรีเมนจะได้ทำการเพิ่มการโจมตีจุดซ่อน spice ที่ผิดกฎหมายของทางตระกูลฮาคอนแนนเพื่อที่ทำการใช้ spice นี้ผมมาจ่ายสินบนให้แก่ทาง The Guild นั่นเอง และในขณะที่บารอนวลาดิเมียร์ฮาคอนเนนนะครับผมทำการสั่งให้ทางกอสโซเลบบอนทำการโจมตีหมู่บ้านชาวฟรีเมนสามแห่งแบบสุ่ม เพื่อทำการแก้แค้นเลียดขาย ที่ได้ทำการเปิดโปงการยักยอก spice ของตระกูลฮาคอนแนนให้แก่ The Guild ทราบเลยเปิดฉากทำการล้างแค้นให้ชาวบ้านทั้งหมดนั้นเสียชีวิต และหลังจากการจากไปของทางพาดอสคายผู้เป็นพ่อของเลียดคายไม่ถึง หนึ่ง ปีนี่เองครับผมทางฟาโลล่าที่ตอนนี้นะครับผมได้กลายเป็นภรรยาทางเลียดคายแล้ว เธอนะครับผมได้ให้กำเนิดลูกสาวแก่เลียดคายที่มีชื่อว่าชานี่คาย หากใครจำมิโลอัลเคมในก่อนหน้านี้ ซึ่งมิโลอัลเคมก่อนหน้านี้ครับผมเธอนะครับผมได้ถูกช่วยไว้โดยทางคาแทพิวดู แต่ภายหลังนะครับผมเธอนั้นก็ได้ถูกจับตัวไปโดยพวกเทเลซูนั่นเอง ซึ่งก็ได้มีการเปิดเผยนะครับผมว่าแท้จริงแล้วทางมิโลอัลเคมนั้นเธอนั้นเป็นสายลับของทางเบเนเจสริตที่ได้ถูกเบเนเทลซูนั้นทำการจับได้และอยู่ในสภาวะสมองตาย โดยทางเทเลซูและผมได้เปลี่ยนชื่อเธอเป็นแอสโลทอกแทงและทำการใช้มดลูกของเธอนะผมทำการผลิต spice สังเคราะห์ขึ้นมา และด้วยการฝึกฝนของคณะภคินีแห่งเบเนเจสริตนี่เองครับผมทำให้ร่างกายของทางอัลเคมนั้นมีลักษณะพิเศษทำให้ร่างกายของเธอนะผมสามารถผลิตสารที่มีชื่อว่าอาจีดามาวได้ ซึ่งสารอาจีดามาวเนี่ยผมมันก็เป็น spice ที่ตั้งชื่อตามทีดาเฟนอาจีดิกา คนที่ทำการวิจัยสไปซ์สังเคราะห์นั่นเอง และเพื่อที่จะกำจัดตระกูลเวอร์เนียส โดยตอนนี้ครับผมตระกูลเวอร์เนียสนั้นได้อยู่ภายใต้การดูแลโดยทางตระกูลอาร์เทรดิส ชาวเบเนเทราซูนะผมจะได้ทำการวางแผนขุดกระดูกนะครับผมของบรรพบุรุษของทั้งสองตระกูลออกมาจากป่าดงดิบบนดาวบีเกลซึ่งเมื่อ พัน ปีก่อนนะผมบรรพบุรุษของทั้งสองตระกูลนั้นร่วมรบด้วยกันทำการร่วมมือกันในการเอาชนะโจรสลัดที่นั่น โดยชาวเบเนทาซูผมมองว่าจะทำการสกัด ดี เอ็น เอ จากกระดูกนี้เพื่อทำการสร้างไวรัสนะครับผมที่จะทำการเล่นงานเฉพาะสองตระกูลนี้โดยเฉพาะ โดยพวกเขานะผมได้ทำการจ่ายสไปซ์สังเคราะห์ อาร์ จี ดี มาให้แก่รัฐบาลในท้องถิ่นเพื่อขอความร่วมมือเมื่อทางดยุคเลโทอาร์เทรดิสนะครับผมรับรู้เรื่องนี้เขาและผมจึงสั่งให้ทางดันแคนไอดาโฮนำกองทัพนั้นไปหยุดยั้งและภายใน ยี่สิบ นาทีนะครับผมดันแคนนั้นก็ทำการทำลายอนุสาวรีย์สงครามในป่าบีเก่าได้สำเร็จทำการสังหารเหล่าเทราซูและรวมไปถึงเหล่าลูกน้องทั้งหมดเหตุการณ์นี้ก็ผมทำให้ทางดยุคเลโทนั้นได้รับความนิยมอย่างมากในหมู่ขุนนางซึ่งทำให้ทางจักรพรรดิชัดดำโคลิโนที่สี่เดี๋ยวผมตระหนักได้เลยว่าเหล่าขุนนางเหล่านี้นะทำการชื่นชอบสไตล์ที่ตัดสินใจเด็ดขาดโดยทางกษัตริย์ชัดดำนะผมทราบว่าพ่อของเขาที่มีชื่อว่าเอลโรสที่เก้านั้นได้มีนางสนมนะผมที่มีชื่อว่าซานโด ซึ่งซานโดนะครับผมแต่เดิมทีนั้นเป็นภรรยาของโดมินิกเวอร์เนียสนะและพวกเขานั้นก็ได้มีบุตรนอกสมรสที่มีชื่อว่าไทรอสเลฟฟาโดยตอนนี้ทางไทรอสเลฟฟานะผมได้อาศัยอยู่บนดาวตากอากาศที่มีชื่อว่าซานโนวาซึ่งเป็นหนึ่งในเก้าดวงดาวนะผมของตระกูลทาริกาลีและเนื่องจากว่าทางจักรพรรดิชัดดำนะผมยังไม่มีโอรสดังนั้นบุคคลคนนี้นะผมจะได้เป็นภัยต่อราชบัลลังก์ของกษัตริย์ชัดดำดังนั้นเองครับผมทางกษัตริย์ชัดดำแล้วก็ทางท่านเขาฮาซิเมเฟนริงนั้นจะได้ทำการวางแผนโจมตีดาวซานโนวาโดยอ้างเหตุผลนั่นคือการปราบปรามการกักตุนสไปซ์เพื่อกำจัดภัยคุกคามต่อราชบัลลังก์และพวกเขานะผมก็ตีที่จะนำทางสไปซ์สังเคราะห์ อาร์ จี ดี มาและผมเข้าสู่ตลาดอีกด้วย ถือว่าเป็นการสร้างผลประโยชน์สองต่อ และด้วยเหตุนี้เองผมทางจักรพรรดิชัดดำนั้นจะทำการเริ่มสงคราม The Great Spice War โดยเป้าหมายแรกของกองทัพซาดูคานะครับผมนั่นก็คือดาวซาโนวายานรบห้าลำนั้นผมได้บุกมาที่ดาวซาโนวาทำการสังหารประชากรกว่า สิบสี่ ล้านคน ซึ่งทหารซาดูคาและผมก็ได้พบสไปซ์ที่ได้ถูกกักตุนใต้สวนสนุกและดาวทหารซาดูคาและผมจะได้ทำการทำลายบ้านของทางไทรอสเลฟฟาอีกด้วย หลังจากการปฏิบัติการสำเร็จนะครับผมทางจักรพรรดิชัดดำนั้นได้ทำการแสดงวิดีโอในดาวซาโนวาที่ได้ถูกทำลายนะผมให้แก่สภาแลนสลานั้นดู และได้ทำการประกาศว่าพวกเขานั้นจะทำการลงโทษตระกูลที่ได้ทำการกักตุนสไปซ์ตามกฎหมาย อย่างไรเสียก็ตามครับผมทางไทรอสเลฟฟานั้นได้รอดชีวิตมาได้ชั่วคราวเพราะว่าเขานั้นได้รู้อยู่แล้วผมว่าได้มีสายลับของทางจักรวรรดินั้นได้ทำการสืบหาเขาดังนั้นผมเขานั้นจึงหนีไปที่ดาวทากิทาลีโดยเขานั้นได้ตัดสินใจนะผมที่จะทำการล้างแค้นให้แก่ประชาชนชาวซาโดวาโดยการไปที่ดาวยองเกอร์เพื่อทำการเข้าร่วมกับคณะละครเล่นะครับผมที่ต่อมาคณะละครเล่นี้ผมจะได้ไปแสดงที่ดาวเคทานและทางจักรพรรดิชัดดำนะผมก็จะเสด็จมาดูด้วยตัวเองซึ่งทางไทรอสเลฟฟานะผมก็ทำการเปิดตัวบนเวทีก่อนที่เขาและผมจะทำการลอบสังหารจักรพรรดิชัดดำแต่ก็ล้มเหลวเนื่องจากว่าถูกซาดูคาและผมจับกุมเอาไว้ โดยหลังจากนั้นผมทางคัมมาพิวลูทูตจากดาวอีกและเป็นพ่อนะผมของทางคาแทพิวลูและรวมไปถึงเมอร์พิวลูเขานะผมได้ลี้ภัยในดาวเคทานมากว่า ยี่สิบ ปีแล้ว เขานั้นผมได้ทำการใช้เส้นสายส่วนตัวนะครับผมเข้าสู่เรือนจำอย่างลับๆทางการเก็บตัวอย่าง ดี เอ็น เอ นะผมของทางไทรอสเลฟฟาและบันทึกคำปราศัยของเขาเอาไว้และสุดท้ายนะผมทางจักรพรรดิชัดดำนั้นจะได้ทำการสั่งประหารทางไทรอสเลฟฟาต่อหน้าสาธารณชนด้วยตัวของเขาเองตัดภาพมาที่คนที่มีชื่อว่าเอิร์นคาริมานะครับผมเขานั้นเป็นนายกรัฐมนตรีของดาวลิเชตเขานั้นผมได้เรียกร้องให้บารอนวลาดิเมียร์ฮาโคเนนทำการชำระหนี้ที่ตระกูลฮาโคเนนนั้นเป็นหนี้ตระกูลลิเชตมิฉะนั้นแล้วก็เขาได้จะทำการแฉแผนการลับของทางบารอน จึงให้บารอนนั้นจ่ายหนี้ด้วยทางสไป จากนั้นเองผมทางไพเพอร์เดอร์ฟรีสจะได้ทำการแอบส่งข้อมูลลับนะผมให้แก่ทางจักรพรรดิชัดดำโคลิโนที่ สี่ ไม่ระบุตัวตนกล่าวหาว่าตระกูลลิเชตนะผมได้ทำการกักตุน spice ในดวงจันทร์ที่มีชื่อว่าโคโรนาหลังจากนั้นเองครับผมทางองค์จักรพรรดินั้นจะได้ทำการเปิดฉาก The Great Spice War ครั้งที่ สอง ทางจักรพรรดิชัดดำนะผมได้ทำการส่งยานรบแปดลำและรวมไปถึงยานลาดตระเวนและยานคุ้มกันทางการใช้อาวุธนิวเคลียร์ผมทำการทำลายดวงจันทร์โคโรนาผู้คนนับร้อยนะผมได้เสียชีวิต ซึ่งการทำลายในครั้งนี้ผมก็ส่งผลทำให้ทางกระจกลิเชตลิเชเชียนมิลเลอร์ที่อยู่ในดาวบริวารดวงนี้นั้นได้ถูกทำลายและเกิดระเบิดแตกกระจาย เกิดแสงสว่างจ้านะครับผมทั่วทั้งท้องฟ้าทำให้ประชากรราวหนึ่งในสี่นะผมของประชากรของดาวลิเชตนั้นตาบอดและรวมไปถึงลูกสาว สี่ คนนะครับผมของทางท่านเขาฮิวบันลิเชตและหลานชายของท่านเขาอีกหนึ่งและจากเหตุการณ์นี้เองผมทางเฮเลนามารดาของดยุคเลโทนั้นเธอนั้นครับผมเป็นคนของตระกูลลิเชตซึ่งขอให้ทางเลโทนั้นช่วยดาวลิเชตหน่อยซึ่งทางเลโทแล้วผมก็ยอมช่วยเหลืออย่างไม่เต็มใจนะอย่างไรเสียก็ตามครับผมก่อนที่กองกำลังช่วยเหลือของตระกูลอาร์เทดิสนั้นจะไปถึงก็ปรากฏว่าเบเนเทราซูแล้วผมได้ทำการขายตาเทียมให้แก่คนของลิเชตไปแล้ว และในขณะเดียวกันนะครับผมหลังจากความพยายามอยู่หลายเดือน ในที่สุดดรยูเอลเวลลิงตันก็สามารถสร้างทางลอมเบอร์เวอร์เนียสนะผมให้กลายเป็นไซบอร์กได้สำเร็จ โดยในระหว่างกระบวนการนี้นะผมทางลอมเบอร์นั้นทำการเสริมสร้างเจตจำนงของตัวเองให้เข้มแข็งมากยิ่งขึ้นตั้งใจแน่วแน่ว่าเขานั้นจะทำการปลดปล่อยดาวอีก ในขณะเดียวกันนะผมเขากับทางเทเชียนางสนมของเขานั้นก็ได้ทำการจัดพิธีแต่งงานอันยิ่งใหญ่ที่ดาวคาราดาน โดยทางดยุคเลโทนะผมได้ทำการส่งทูเฟอร์ฮาวาและเกอร์นี่อาเล็กไปทำการลาดตระเวนที่ดาวอีก่อน พวกเขานะผมจะได้นำเสบียงไปให้กับทางคาแทพิวลูและภายใต้การนำทางของทางพิวลูนี่เองครับผมพวกเขานั้นก็สามารถรวบรวมข่าวกรองเกี่ยวกับดาวอีกมาได้หลังจากนั้นเองครับผมทางทูเฟอร์ฮาวาและเกอร์นี่อาเล็กนั้นก็ได้กลับมาที่ดาวคาราดานดยุคเลโทนะผมเริ่มวางแผนยุทธศาสตร์ที่ทำการปลดปล่อยดาวอีก โดยตอนแรกนะผมพวกเขานั้นต้องการให้ทางเบเนเจสซิตนั้นมอบเทคโนโลยี No Ship ให้แก่เขา แต่ตอนนี้ครับผมทางคณะภัคคินีผมยังไม่เข้าใจหลักการการทำงานของทาง No Ship เพียงพอ และก็ไม่เต็มใจที่จะมอบให้แก่ทางดยุคเลโทด้วย ดังนั้นเองผมทางดยุคเลโทและทางลอมเบอร์เวอร์เนียสนั้นจะได้ตัดสินใจนะผมที่จะให้ทางลอมเบอร์นั้นแอบเข้าไปในดาวอีกทำการจัดตั้งกองทหารกบฏจากภายใน ในขณะที่ดยุคเลโทนะผมเตรียมที่ทำการจัดตั้งกองทัพทำการโจมตีดาวอีกจากด้านหน้า โดยจะเป็นการรวมพลังกันนะผมทั้งภายในและภายนอกในการปลดปล่อยดาวอีกในคราวเดียว และในขณะเดียวกันนะผมเพื่อทดสอบประสิทธิภาพของ spice สังเคราะห์อย่างทางอาจิดิเมานั้นทางฮิดาเฟนอาจิดิกาแล้วผมจะได้ทำการส่งนักฆ่าพันหน้าที่มีชื่อว่าโซอัลทำการติดตามท่านเขาฮาซิเมียเฟดริงนะผมแอบเข้าไปในสำนักงานใหญ่ของ Spacing Guild ที่ดาวจังชันพวกเขานะผมได้ทำการแอบเทอาจิดิเมาแล้วผมลงไปในห้อง spice นะผมของเหล่า Navigator แต่ต่อมานะผมนักฆ่าพันหน้าโซอัลนั้นพยายามฆ่าฮาซิเมียเฟนลิงแต่ก็ได้ถูกทางฮาซิเมียเฟนลิงนะผมสังหารได้เสียก่อน และบังเอิญว่าตอนนี้ผมทางลอมเบอร์เวอร์เนียสและทางเกอร์นี่อเล็กนั้นเดินทางไปที่ดาวอีกด้วยยานโดมินิกคลาสไฮไลเนอร์ที่นำทางโดยเมอร์พิวลูพอดี และทางเมอร์พิวลูนะผมก็ได้บังเอิญสูดทางอาจีดิเมามากจนเกินไปทำให้ทางเมอร์พิวลูนะครับผมไม่เพียงแต่ฟื้นความทรงจำของมนุษย์ได้เท่านั้น แต่ยังได้มองเห็นภัยคุกคามนะผมจากกองกำลังภายนอกที่มีต่อทางจักรวรรดิแต่อย่างไรเสียก็ตามครับผมการใช้ spice นี้นั้นก็ทำให้ทางเมอร์พิลูนั้นได้สลบลงไป และไม่สามารถนำทางได้ตามปกติทำให้ยานของพวกเขานะผมได้หลงไปในนอกจักรวรรดิและทางเกอร์นี่อาเลนะผมก็ได้พบกับทางเพนบาโล ซึ่งเป็นเพื่อนเก่านักค้าของเถื่อนของเขานะครับผมและด้วยคำแนะนำของทางเกอร์นี่นี่เองทางเพนบาโลนะผมได้ทำการมอบ spice ที่ได้มาจากการค้าของเถื่อนให้แก่ลูกเรือของเหล่า The Guild โดยการเปลี่ยนแปลง spice ของทางเมอร์พิลูนะครับผมที่ตอนนี้ทางเมอร์พิลูนะผมได้ใกล้ตายแล้วเมอร์พิลูนะผมจะได้ทำการใช้พลังนำทางไปขั้นสุดท้ายของเขานะผมมุ่งหน้าไปที่ดาวจังชั่นก่อนที่เขาจะเสียชีวิตแต่ยังไม่พอแค่นะผมต่อมา Spacing Guild นั้นได้เผชิญอุบัติเหตุสองครั้งยานอวกาศไฮไลเนอร์อีกลำนะผมได้ตกไปที่ดาวโวลาเก้าก่อนที่ทาง The Guild นะผมจะได้ส่งคนไปทำการเก็บซากยานและหลังจากนั้นเองผมผู้ประสานงานยานไฮไลเนอร์นะผมก็ได้เสียชีวิตหลังจากทำการใช้ spice จากพ่อค้าที่ดาวบีเก้าทาง The Guild นะผมจะได้พบว่าตอนนี้นั้น spice นั้นได้ปนเปื้อนจะได้แก่ทางจักรพรรดิชัดดำทราบจักรพรรดิชัดดำนะผมจะได้ทำการส่งกองยานซาดูคานั้นไปทำการปิดล้อมดาวบีเก้าเอาไว้ก่อนที่ทำการใช้พิษนะครับผมทำลายระบบนิเวศในท้องถิ่นจากนั้นก็ได้ทำการเผยแพร่ภาพความหายนะนี้นะผมให้แก่ทางจักรวรรดิได้เห็นเพื่อถือว่าเป็นการเตือนนั่นเองแต่ Spacing Guild นะผมก็ได้เชื่อว่าตระกูลฮาคอนเนนนั้นเป็นสาเหตุที่ทำให้ spice นั้นเกิดปนเปื้อนขึ้นมาจึงได้ทำการแจ้งข้อมูลการกักตุน spice นะผมของตระกูลฮาคอนเนนให้แก่ทางจักรพรรดิชัดดำทราบทางจักรพรรดิชัดดำนะผมจะได้นำกองยานซาดูคาขนาดใหญ่ด้วยตัวเองพร้อมบุกด้วยยานไฮไลเนอร์ห้าลำมุ่งหน้าไปสู่อาราคิสและตอนนี้สงครามระหว่างราชวงศ์กับทางตระกูลฮาคอนเนนนั้นพร้อมปะทุได้ทุกเมื่อหลังจากที่รออยู่ที่ดาวจังชั่นนะผมเป็นเวลาหนึ่งเดือนทางลอมเบอร์เวอร์เนียสและทางเกอร์นี่อาเลนะผมในที่สุดพวกเขานั้นก็ได้ถูก The Spacing Guild นั้นส่งไปที่ดาวอีกจนได้ทางนายกเลโทอาเทดิสนะผมตัดสินใจที่จะทำการส่งทูเฟอร์ฮาวาร์ดนำยานขนส่งเสบียงสิบแปดลำนะครับผมไปส่งมอบความช่วยเหลือด้านมนุษยธรรมนะผมให้แก่ชาวดาวบีเกาโดยการกระทำในครั้งนี้นั้นไม่เพียงแต่สร้างชื่อเสียงที่ดีให้แก่ตระกูลอาเทรดิสเท่านั้นแต่ยังเบี่ยงเบนความสนใจของทางจักรพรรดิชัดดำโคริโนที่สี่และกองทหารซาดูคาอีกด้วยเพื่อซื้อเวลานะผมให้ตระกูลอาเทดิสนั้นมีเวลามากขึ้นในการปลดปล่อยดาวอีกและเพื่อที่จะทำการปลดปล่อยดาวอีกนี่เองครับผมดันแคนไอดาโฮได้ทำการเตรียมยานคุ้มกัน ยี่สิบหก ลำทำการขนส่งทหารนะครับผม สิบเก้า ลำและเครื่องบินรบออนิคอปเตอร์อีกกว่าร้อยลำเครื่องบินรบเดี่ยวอีกกว่าห้าสิบแปดลำและกองกำลังอีกหนึ่งกองนะผมของตระกูลอาเทดิสหลังจากนั้นเองครับผมกองยานของตระกูลอาเทดิสนั้นก็ได้ออกเดินทางในจังหวะเดียวกันนี่เองผมทางไวเขาฮันโดมอริทานีก็ได้ทำการชวนกอสโซเลบบอลนะผมร่วมทำการบุกโจมตีดาวคาราดานที่ขาดการป้องกันแต่กองยานช่วยเหลือด้านมนุษยธรรมนะผมของทางทูเฟอร์ฮาวานนั้นก็ได้เสร็จสิ้นภารกิจกลับมาที่คาราดานได้ทันเวลาโดยทางทูเฟอร์นะครับผมก็ได้คาดการณ์ไว้ล่วงหน้าแล้วว่าจะมีผู้บุกรุกในขณะที่ดาวคาราดานนั้นกำลังอ่อนแอในการใช้กลยุทธ์เมืองร้างนะผมโดยการใช้ภาพโฮโลแกรมนะครับผมทำการแปลงเรือประมงของดาวคาราดานนั้นให้กลายเป็นดูเหมือนกับว่ามันเป็นยานรบทำให้กองกำลังร่วมระหว่างทางตระกูลโมนิทานีกับตระกูลฮาคอนเนนนะครับผมที่มาถึงเข้าใจผิดว่ามันนั้นเป็นกับดักจึงได้รีบล่าถอยไปในทันทีในอีกด้านหนึ่งนะผมเมื่อเผชิญหน้ากับการโจมตีแบบประสานงานทั้งในและนอกของตระกูลอาเทดิสที่ดาวอีกชาวเบเนเทราซูและรวมไปถึงกองทัพซาดูคาและผมก็ค่อยถอยล่นไปทางฮิดาเฟนอาจิดิก้าและผมได้เสียชีวิตจากการใช้อาจีดีเมาของตัวเขาเองเกินขนาดจนเลือดนั้นได้ไหลออกจากปากจมูกตาและหูในที่สุดนะครับผมตระกูลอาเทดิสและกบฏแห่งดาวอีกนั้นก็ได้รับชัยชนะอย่างสมบูรณ์ลอมเบอร์เบอร์เนสนะผมได้ทำการฟื้นฟูดาวอีกได้สำเร็จและเพื่อที่จะทำลายหลักฐานนี้เองครับผมทางฮาซิเมียเฟนลิงนั้นจึงได้ทำการฆ่านักวิจัยชาวเทราซูที่เหลือทำการเผาห้องทดลอง spice เทียมแต่ก็ได้ถูกดันแคนอาดาโฮนะผมจับได้ในขณะที่เขานั้นกำลังหลบหนีตระกูลอาเทรดิสและชาวดาวอีกนะครับผมค้นพบความลับว่าจักรพรรดิชัดดำโคลิโนนั้นร่วมมือกับชาวเบเนเทราซูในการพัฒนา spice สังเคราะห์ขึ้นมาที่ดาวอีกพวกเขานะผมได้แจ้งเรื่องนี้ให้แก่ทาง Spacing Guild ทราบอย่างเร่งด่วนทางคาแทพิลูนะผมได้ทำการใช้ Guild Link เป็นครั้งสุดท้ายโดยตั้ง Guild Link นะผมให้มีกำลังสูงสุดในการส่งความคิดของเขานั้นไปยังเหล่า Navigator หลายคนและเครื่องส่งสัญญาณนี้ก็ผมก็ได้ไหม้ในเวลาต่อมาและคาแท พิวลูนั้นก็ได้เสียชีวิตจากการส่งข้อความ และหลังจากได้รับการเรียกจากทางแทพิวลูนี่เองครับผมยานอวกาศไฮไลเดอร์กว่าร้อยลำและรวมไปถึงยานรบอีกห้าลำที่ได้ไปเข้าร่วมปฏิบัติการที่อาราคิสเดินทางมาถึงดาวอีกเพื่อรับรองการครอบครองอำนาจของตระกูลเวอร์เนียสอีกครั้งหนึ่งจากนั้นทาง Spacing Guild นะผมก็ได้ทำการใช้ยานไฮไลเดอร์หนึ่งลำส่งทางฮาซิเมียเฟลลิงนะกลับไปที่อาราคิสและทำการรายงานนะผมถึงความล้มเหลวของการใช้สไปซ์สังเคราะห์ให้แก่ทางจักรพรรดิชัดดำทราบเมื่อทางจักรพรรดิชัดดำทราบนะครับผมทางจักรพรรดิชัดดำนั้นจะได้บังคับให้เหล่ากองทหารซาดูคานั้นถอนกำลังในทันทีและเพื่อให้แน่ใจนะผมว่าทางจักรพรรดิชัดดำนั้นจะไม่ทำการคุกคามดาวอีกอีกทางคัมมาพิวลูนะครับผมพ่อของคาแทพิวลูและเมอร์พิวลูนั้นก็ได้บอกทางชัดดำโคลิโนที่สี่ว่าเขานั้นมี ดี เอ็น เอ ตัวอย่างของทางไทลอสเลฟฟาหากทางจักรพรรดิชัดดำนั้นคิดร้ายต่อดาวอีกอีกครั้งแล้วก็เขานั้นจะทำการเปิดเผยการกระทำที่ชั่วร้ายของทางจักรพรรดิชัดดำในการฆ่าพี่น้องในราชวงศ์และไม่กี่สัปดาห์ต่อมานะผมทางสภาแลนสลานั้นจะทำการจัดการพิจารณาคดีโดยมีประธานนะผมเป็นโฉมคอมปานีเป็นผู้ดำเนินการลอมเมอร์เวอร์เนสนะผมได้ทำการมอบเหรียญเกียรติยศให้แก่ตระกูลอาร์เทรดิสทางจักรพรรดิชัดดำนะผมยอมรับผิดแต่เขานะผมได้โยนความผิดทุกอย่างให้แก่ทางเบเนเทราซูและจักรพรรดิเอโรสที่เก้าโดยทางเลโทและผมได้เรียกร้องให้สภาแลนสลานั้นอภัยให้แก่ทางจักรพรรดิชัดดำเพราะว่าตอนนี้นั้นทางจักรวรรดินั้นต้องการความมั่นคงมิฉะนั้นก็จะได้เกิดสงครามกลางเมืองหลากหลายพื้นที่อย่างไรเสียก็ตามครับผมในอีกสิบปีข้างหน้านั้นทางสภาแลนสลาสเปซซิงกิลและโฉมคอมพานีนั้นจะได้ร่วมกันในการจำกัดอำนาจของทางองค์จักรพรรดิเหตุการณ์นี้ครับผมได้สร้างชื่อเสียงให้แก่ทางดยุคเลโทและสภาแลนสลาสเป็นอย่างมากและเนื่องจากว่าทางลอมเบอร์เวอร์เนสนะผมไม่สามารถมีบุตรได้และเนื่องจากว่าทางไทลอสเลฟฟาก่อนหน้านี้นะครับผมทางไทลอสนั้นถือว่าเป็นน้องชายร่วมมารดาของเขาดังนั้นเองผมทางลอมเบอร์เวอร์เนสนั้นจะให้ทางเทเชียนั้นรับสเปิร์มของทางไทลอสเลฟฟาจากทางคอมมาพิวลูเพื่อที่จะไปผสมกับไข่ของเธอทำให้ทางตระกูลเวอร์เนสนะผมมีทายาทสืบต่อและฉากสุดท้ายนี่เองครับผมเรานั้นจะได้กล่าวถึงใครบางคนที่มีชื่อว่าอานิรุชาโดทองคินซึ่งเธอคนนี้นะผมเป็นภรรยาของทางจักรพรรดิชัดดำโคลิโนที่สี่เธอนะผมได้ทำการแอบฉีดยาให้แก่จักรพรรดิชัดดำเพื่อให้เขานั้นเป็นหมันทำให้เขานั้นไม่สามารถมีทายาทชายได้อีกและในฐานะควิชาดมาเธอร์อย่างทางอานิรุตนะครับผมเธอนั้นได้เห็นภาพนิมิตที่เกี่ยวข้องกับทางควิชาดฮาเดลาร์และหายนะครั้งใหญ่แต่เธอไม่รู้ว่าหายนะครั้งนี้นั่นคืออะไรแต่เพื่อความปลอดภัยนะครับผมเธอแล้วก็ทางเกอัสเฮแลนโมฮิมนั้นจะได้ตัดสินใจที่จะพาเจสสิก้าที่ตอนนี้กำลังตั้งครรภ์นะครับผมมาคลอดที่วังแม้ว่าทางเลโทและทางเจสสิก้าและผมจะไม่เข้าใจและก็ไม่เต็มใจแต่ก็ไม่มีเหตุผลที่จะต้องปฏิเสธในจังหวะเดียวกันนี่เองครับผมทางไพเพอร์เดอร์ฟีด Mentat ของทางบารอนวลาดิเมียร์ฮาคอนแนนนั้นก็ได้เดินทางมาที่ดาวเคทานเพื่อทำการฆ่าเอกอัครราชทูตประจำดาวนี้นะผมของตระกูลฮาคอนแนนที่ไร้ประสิทธิภาพและเขานะผมก็ได้ทำการแต่งตั้งตัวเองเป็นทูตแห่งดาวเคทานชั่วคราวโดยเขานะผมตีได้ทำการวางแผนลอบสังหารเจสสิก้าและลูกที่กำลังจะเกิดมาและในฐานะ Mentat นะครับผมเขานั้นวิเคราะห์ได้เลยว่าเจสสิก้านั้นเป็นลูกสาวของทางบารอนวลาดิเมียร์ฮาคอนแนนกับทางโมฮีมเจสสิก้านะผมให้กำเนิดพออาเทดิสที่วังและเนื่องจากว่าพอนะผมเป็นบุตรชายทางเบเนเจสซิลินะผมจะได้ผิดหวังเป็นอย่างมากทางเบเนเจสซิลินะผมจะได้ผิดหวังเป็นอย่างมากและไม่คาดคิดนะครับผมว่าพออาเทดิสที่ได้เพิ่งเกิดมาได้ไม่นานนั้นจะได้ถูกทางไพเพอร์นั้นลักพาตัวทางไพเพอร์นะครับผมได้สังหารคนไปหลายคนและแม้แต่ทางอานิรุธทองคินนะครับผมภรรยาของจักรพรรดิชัดดำนั้นก็ได้ถูกทางไพเพอร์นั้นสังหารด้วยเช่นเดียวกันเพื่อจะทำการปกป้องพออาเทดิสแต่ในที่สุดนะครับผมทางเกอัสเฮแลนโมฮีมนั้นก็ทำการฆ่าไพเพอร์และทำการช่วยพอตัวน้อยเอาไว้หลังจากนั้นเองครับผมทางโมฮีมนั้นจะได้ทำการส่งศพของทางไพเพอร์กลับไปให้แก่ทางบารอนวลาดิเมียร์ฮาคอนแนนทางบารอนนะผมจึงสั่งให้ทางเวเนเทราซูนั้นทำการสร้างโกล่าทางไพเพอร์ขึ้นมาอีกตัว และด้วยการเสียสละของทางอานิรุตทองคินเพื่อที่จะช่วยทางพออาเทริสนั้นทำให้เหล่าคณะภคินีนะผมเริ่มยอมรับพอและสงสัยว่าพอนั้นอาจจะมีบทบาทสำคัญในแผนการผสมพันธุ์ของพวกเขาหรือแม้แต่ประวัติศาสตร์ของมนุษยชาติเองก็ตามแล้วก็จบไปแล้วนะผมของ House Corrino เป็นภาคสุดท้ายนะผมของตระกูล House หลังจากนี้นะผมมันน่าจะมีอีกสองไตรภาคนะผมนั่นคือไตรภาค Hero of Dune และไตรภาค Caladan Trilogy นั่นเองครับผมและผมนั้นก็จะมาเล่าสรุปให้หมดเลยนะสำหรับวันนี้พบกันใหม่โอกาสหน้าสวัสดีครับ donate มาได้ทางช่องทางตามหน้าจอที่ปรากฏได้เลยครับหรืออยากจะสนับสนุนช่องทางอื่นก็ใต้ description คลิปนี้ได้เลยครับช่วงนี้ขอขายของเยอะหน่อยครับเพราะว่าจะหาทุนไปเดินงานสัปดาห์หนังสือ